กินข้าวหรือยังสบายดีไหมอย่างเงี้ยแล้วก็คิดถึงจริง
มีการไปสร้างโรงเรือนหอกันแล้วเราสองคน
ๆไหนไม่มียังไม่มียังไม่มียังเลยยังเลยยังเลยผมมาสร้างบ้าน
อ่า มันมีการ อ่า
สร้างบ้านให้แม่กับครอบครัว
ใช่ต้องเป็นสร้างใหม่อีกหลังนึง
คงต้องดูกันอีกทีแบบว่าจะชอบแบบไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องให้เขาแบบว่าแบบที่เขาแบบอยู่แล้วเขาสบายตัวสบายใจด้วยอะไร
เอาพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ได้เยอะๆค่ะ
จะได้ลดโลกร้อน โอ้ยไม่ต้องใหญ่มากก็ได้
ต้นไม้แค่นี้เอง
แล้วก็มีคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ไม่อยาก
เราก็ยังเขินๆกันอยู่เรื่อง topic นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็ไม่อยากพูดให้ฟังก็เขินกันด้วยอะไรเงี้ย
เรายังไม่ได้แบบว่าแบบเจาะจงอะไรกันมาก
อื ม
อืม
โอ้โหคำถามนี้
หนูว่า ยังอ่ะยังค่ะ เราก็ไม่ได้กดดันกันนะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อืม ก็คุยกัน
<laughs> ชิวๆค่ะ